สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอเจี๊ยบไพ่ทาโร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนาย เกี่ยวกับเรื่องทั่วไปของชาวนักษัตรปีขาลนะคะ ในช่วง ครึ่งปีหลัง ระหว่างเดือนมิถุนายนถึงเดือนธันวาคม 2567 นะคะ ว่าจะเป็นเช่นไรบ้าง ก็ขอให้ดูไพ่เพื่อเป็นแนวทางและไกด์ไลน์เท่านั้นนะคะ เราก็มาดูว่าช่วงครึ่งปีหลังนี้ชาวนักษัตรปีขาล ชีวิตของคุณจะเป็นไปในทิศทางใด เราก็มาดูภาพไพ่พร้อมๆกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณได้ The Moon เด็กถือเหรียญ The Fool The Star พระราชาถือไม้เท้า 10 ดาบ พระราชาถือถ้วย 8 ถ้วย 6 ดาบ 7 ไม้เท้า The Death 2 เหรียญ แล้วก็ไพ่สรุปของคุณ ได้ไพ่ Strength นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ หรือว่าตำแหน่งตัวตนของคุณในช่วงนี้ครึ่งปีนี้นะ จะต้องพยายามเข้มแข็งทั้งกายแล้วก็ใจต้องสู้ แล้วก็มีความ เด็ดเดี่ยวนะคะ ต้องสู้อย่าท้อถอยนะ เพราะว่าตำแหน่งตัวตนของคุณเหมือนกับว่าคุณท้อท้อแท้เบื่อหน่าย หรือมีความกังวลใจนะคะ เพราะว่าได้ไพ่เดอะมูนน่ะมีเรื่องไม่สบายใจเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีนี้นะคะ มีความกังวลใจว้าวุ่นใจสับสน ไม่รู้จะไปซ้ายไปขวานะคะ หรือคุณอาจจะมีเรื่องคิดเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทอง เพราะว่าในตำแหน่งความกังวลใจของคุณเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะคะ ภาระรับผิดชอบต่างๆ หมุนเงินไม่ทัน หมุนซ้ายจ่ายขวาหรือว่ามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะคะ กลัวว่า จะไม่พอใช้จ่ายรายรับกับรายจ่ายไม่ balance กันนะคะ มีเรื่องหมุนเงินนะคะ มีค่าใช้จ่ายเยอะนะ คุณก็เลยกังวลใจนะคะ หรือเกี่ยวกับปัญหาเรื่องสุขภาพก็ได้ แต่อันนี้เรามาดูทีละ ขั้นตอนนะคะ ว่า เป็นอย่างไร เราก็มาเริ่มจาก การงานของคุณก่อนดีกว่านะคะ การงานของคุณตำแหน่งการงานได้7ไม้เท้านะคะ แล้วก็พระราชาถือไม้เท้า การงานของคุณถือว่าค่อนข้างดีอยู่นะ อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ขอให้พยายามทำให้เต็มที่ เหมือนกับว่าคุณพยายามเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะ เหนื่อยอกเหนื่อยใจนะคะ อ่อนอกอ่อนใจนะ คุณถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะ ในช่วงครึ่งปีนี้นะคะ ไม่ว่าจะทำอะไร เหมือนกับว่า ท้อจนถอดใจทุกอย่างเลยนะคะ อาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบ เห็นแก่ตัวกับคนรอบข้าง มีความเบื่อหน่ายในหน้าที่การงานนะคะ หัวหน้าเจ้านายก็เหมือนกับว่าลำเอียงนะ แต่ขอให้คุณอดทนสู้ๆนะคะ ถือว่างานของคุณยังมีเป้าหมายที่ดีนะ เพราะว่าพระราชาถือไม้เท้าอะ งานของคุณมีความมั่นคงนะคะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนแปลงงานนะ มองว่าในหลายคนกำลังมองหางานใหม่หรือว่าอยากเปลี่ยนงานใหม่นะคะ ในช่วงครึ่งปีนี้ยัง ไม่เหมาะ ที่จะเปลี่ยนงานนะคะ ให้อดทนทำไปก่อนนะจนถึงสิ้นปีนะคะ ให้อดทนทำไปก่อนนะ มองว่าในหลายคนอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางบ่อยเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะคุณก็เลย เบื่อเบื่อนะคะคุณอยากจะอยู่กับที่อยู่ใกล้ครอบครัวมากกว่านะคะเพราะว่าบางคนอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไปนู่นไปนี่นะคะหรือว่าโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานโดยที่คุณไม่เต็มใจนะคะอยู่ดีๆหัวหน้าก็อาจจะสั่งให้ไปทำงานที่อื่นนะคะในที่ไกลๆนะคะที่ธุระกันดารนะคุณก็เลยน้อยใจนะคะเหมือนกับว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ มีความลำเอียงในช่วงนี้นะคะขอให้คุณอดทนสู้ๆไปก่อนนะค่อนข้างเหนื่อยอยู่นะเกี่ยวกับงานนะคะแล้วก็ได้เงินน้อยนะคะ ไม่สมกับที่ทำงานหนักนะคะพักผ่อนก็น้อยแต่เงินก็น้อยตามนะคะเพราะว่าได้ไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ เกี่ยวกับการเงินของคุณน่ะ เหมือนกับว่าไม่พอค่าใช้จ่ายนะคะได้เงินน้อยอ่ะทำงานหนักแต่ รายได้นิดเดียวนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะมีภาระหน้าที่เยอะนะเกี่ยวกับลูกเกี่ยวกับเต้านะคะภาระหนี้สินต่างๆปัญหาต่างๆ เข้ามาประดังประเดในช่วงนี้นะคะ แต่ยังไงก็ขอให้ สู้นะคะขอให้สู้ให้เต็มที่นะคุณยังมีสิ่งดีๆรอคุณอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยยากลำบากแค่ไหนคุณก็ต้องสู้ให้ได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ ยังไงก็ไม่มีอะไรดีไปกว่าการพึ่งลำแข้งของตัวเองนะคุณจะได้ดีก็เพราะตัวของคุณเองนะคะ ยังไงคุณต้องมีกำลังใจนะเพราะว่าไพ่เดอะสตาร์เกิดขึ้นนะ อย่าเพิ่งท้อนะคุณจะต้องมีกำลังใจแล้วก็มีความหวังให้กับตัวเองนะคะยังมีสิ่งดีๆรอคุณอยู่เพราะว่าคุณได้ไพ่เดอะสตาร์แล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวอะไรนะความรู้ความสามารถของคุณ รอบตัวนะคะคุณสามารถเอาตัวรอดได้แล้วก็ไปต่อได้เกี่ยวกับหน้าที่การงานมีโอกาสก้าวหน้านะคะและประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการค้าการขายก็ไปเรื่อยๆนะมองว่าคุณมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะคะแต่ก็อาจจะทรงๆตัวเกี่ยวกับ กำไรนะคะเพราะว่าในช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีนะคะ ก็อาจจะ ลงทุนไปขายไปก็ได้กำไรนิดๆหน่อยๆแต่ถ้าคุณรู้จักเก็บรู้จักทำก็สามารถเป็นก้อนเป็นกำได้นะคะ ส่วนข้าราชการทหารหมอตำรวจหรือว่าการแข่งขันสอบแข่งขันยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน้าที่ตำแหน่งงานในช่วงนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มองว่าอย่าเพิ่งขยับขยายเปลี่ยนตำแหน่งนะคะเพราะว่ามีโอกาสตกงานสูงนะถ้าคุณออกจากงานในช่วงนี้อาจจะมีโอกาส ยากที่จะหางานนะคะ เพราะว่ามีการแข่งขันกันสูงนะคะ ยังไงก็ขอให้ ขยันหมั่นเพียรทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะในช่วงนี้นะคะ ส่วนทางด้านการเงินก็อย่างที่บอกนะเหมือนกับว่าค่อนข้างเหนื่อยนะคะ ได้รายได้ไม่ค่อยพอใช้จ่ายอะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้เกี่ยวกับการเงินนะคะปัญหาหนี้สินพลุงพลังนะเกี่ยวกับลูกเกี่ยวกับเต้านะคะแล้วก็ต้องช่วยเหลือญาติพี่น้องนะคะคนนู้นคนนี้ก็มาขอยืมเงินนะ คุณเหมือนกับว่าคุณก็ต้องช่วยเหลือเขานะคะก็อดไม่ได้ที่จะช่วยเหลือเขานะคะเพราะว่าคุณเป็นคนมีน้ำใจนะชอบช่วยเหลือคนอื่นในบางครั้งก็ลำบากตัวเองนะคะเหมือนกับว่าเข้าเนื้อตัวเองอ่ะช่วยเขาไปแล้วก็ไม่ได้อะไรนะคะแล้วก็ไม่ได้อะไรกลับคืนมาด้วยนะคะ แต่ยังไงถ้าคุณทำอะไรด้วยใจแล้วก็ขอให้ทำไปนะคะเพราะว่าความดีของคุณยังคงที่คงทนนะคะ ขอให้เชื่อมั่นในความดีของคุณนะแล้วก็จะมีผลสิ่งดีๆกลับคืนมาอย่างแน่นอนนะคะขอให้คุณเชื่อมั่นในความดีนะคะ คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะ ส่วนโชคลาภนะไม่มีนะคะโชคลาภอย่าเพิ่งเสี่ยงดวงนะคะโชคลาภนะในช่วงนี้ ขอให้คุณพึ่งลำแข้งตัวเองดีกว่านะคะเพราะว่าไม่มีอะไรภูมิใจไปกว่า ความรู้ความสามารถของตัวเองนะคะ ส่วนเรื่องความรักถือว่า ยังโชคดีอยู่นะความรักของคุณนะคะ รักคุณ ไม่เปลี่ยนแปลงนะในช่วงนี้ถือว่าค่อนข้างดีมีกำลังใจให้กันนะคะดูแลซึ่งกันและกัน ส่วนคนโสดก็มีโอกาสพบเจอคู่นะคะ มีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่คนวัยเดียวกันนะคะต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติเข้ามานะถือว่าคนโสดมีเสน่ห์เนื้อหอมนะคะ มีโอกาสได้ทำความรู้จักหรือว่าศึกษานิสัยใจคอกันนะคะสำหรับคนโสดคนคุยๆก็มีโอกาสมีเป้าหมายที่ดีต่อกันนะคะมีโอกาสได้พบเจอกันมีความรักที่ดีเข้ามาสำหรับคนคุยๆนะคะส่วนคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวอาจจะมีปัญหากันบ้างนะคะเหมือนกับลิ้นกับฟันนะอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองหนี้สินต่างๆที่เป็นปัญหา หรือมีความไม่เข้าใจกันมีเรื่องน้อยอกน้อยใจ มีเรื่องน้อยอกน้อยใจหันหลังให้กัน อยากจะ move on สำหรับบางคนนะเหมือนกับว่าความรักของคุณ มีปัญหาบ่อยๆนะคะ มีความขัดแย้งในบางครั้งคุณก็มีเรื่องทุกข์ใจนะคะเห็นไหม10 ดาบ6 ดาบแล้วก็8ถ้วยอ่ะมีเรื่องไม่สบายใจเกี่ยวกับความรักนะคะ มีเรื่องทุกข์หนักเกี่ยวกับความรักนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันก็เลยหันหลังให้กันนะคะงอนๆกันก็ได้นะคะ ไม่พยายามที่จะปรับความเข้าใจกันน่ะก็เลยกลายเป็นปัญหานะคะ หรือบางคนที่มีปัญหากันไปก็อยากจะ move on ก้าวต่อไป แต่ก็มองว่าคุณยังไม่สามารถ move on ได้นะ เพราะว่าใจของคุณอยู่กับเขานะคะ คุณยังรักคู่ รักครอบครัว หรือว่ารักคนรักของคุณนะคะ คุณไม่สามารถก้าวต่อไปได้ หรือว่ายัง move on ไม่ได้นะคะ เพราะว่าความรักของคุณในช่วงนี้ในหลายคนอาจจะดูนิ่งๆเงียบๆนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะก็ยังมีความห่วงใยให้กันอยู่นะ มองว่าเขาก็ยังรักแล้วก็ห่วงใยคุณ คุณก็ยังรักแล้วก็ห่วงใยเขา แต่ ปัญหาบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะหาทางออกไม่ได้ในช่วงนี้นะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าทุกอกทุกใจเศร้าๆนะคะ แต่ภาพไพ่นะ คุณไม่ต้อง หมดอาลัยตายอยากนะคะ เกี่ยวกับความรักนะ คุณยังมีโอกาสที่ดีเห็นไหม เป็นไพ่เกี่ยวกับการแต่งงาน การอยู่เป็นคู่ มีชีวิตคู่ที่ดี ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องเศร้าๆ เหงาๆบ้าง แต่ทุกอย่างก็จะผ่านไปได้เห็นไหมได้ไพ่ จุดเทียนนะคะ ไพ่ยังมีแสงสว่างอยู่นะ หมายถึงความรักของคุณยังมีโอกาสก้าวหน้านะคะ ยังไปต่อได้นะคะ หรือบางคนที่เป็นคนโสดน่ะ ก็เป็นความรักแบบเด็กๆ รักสนุกสนาน หรือแบบไม่ได้คิดอะไรมากนะคะ คบกันไปนะคะ ถ้าถูกใจก็ค่อยไปต่อนะคะ ถือว่าความรักของคุณเปิดใจได้นะ ช่วงเนี้ยมีแต่คนดีๆเข้ามา หรือว่า เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์ มีแต่คนอยากเข้าหานะคะ ขอให้เปิดใจได้ ความรักในครั้งเนี้ย ปลอดภัยนะคะ ไว้ใจได้นะคะ ถือว่าเป็นความรักที่ดีเข้ามาเลยนะคะ เลิฟนะคะ ในหลายคนกำลัง in love อยู่ก็ได้นะคะ ช่วงนี้ศึกษานิสัยใจคออยู่ เพราะคุณเป็นคนเข้มแข็งทั้งกายและก็ใจนะคะ และคุณก็มีคุณค่าในตัวเองนะ คุณไม่ต้องกลัวอะไรนะคะ คุณมีคุณค่าในตัวเองนะคะ และสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ส่วนเรื่องเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บหรือสุขภาพนะก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ต้องดูให้ดีๆนะ ทั้งตัวเองแล้วก็พ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่คนรอบข้างนะคะ มีโอกาสเจ็บป่วยหนักนะ เพราะว่าในตำแหน่งเกี่ยวกับสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บได้10ดาบ แล้วก็ตัวตนของคุณได้ The Moon แล้วก็มีไพ่ The Death ขึ้นนะคะ ไพ่ The Death น่ะ อาจจะได้ข่าวที่ไม่ค่อยดีจากคนทางไกล ได้รับข่าวร้ายนะคะ การเจ็บไข้ได้ป่วย หรือตัวของคุณสุขภาพไม่ค่อยดีอ่อนๆแอดๆนะคะ เข้าโรงพยาบาลบ่อย ในช่วงนี้อาจจะต้องไปหาหมอบ่อยนะคะ เดี๋ยวเป็นนู่นเป็นนี่นะคะ ปวดหลัง ปวดกระดูก เวียนหัวนะคะ หน้ามืดเป็นลมบ่อยๆ หรือว่าเกล็ดเม็ดเลือดต่ำนะคะ ติดเชื้อในกระแสเลือด ก็ต้องระวังนะ เพราะว่าไพ่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไพ่ใบนี้มันเตือนว่ามีโอกาสได้ไปงานขาวดำนะคะ หรือมีข่าวร้ายเกิดขึ้นนะคะ ได้รับข่าวที่ไม่ดีก็ต้องระวังนะ ไปหาหมอหรือว่าดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ให้ดีๆนะคะ คนที่คุณรักแล้วก็ใกล้ชิดนะคะ เพราะว่าสุขภาพนั้นสำคัญที่สุดนะคะ งานเงินหาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่สุขภาพนั้นไม่สามารถหาได้นะคะ ขอให้ตรวจเช็คสุขภาพแล้วก็รักษาตัวเอง แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ทำสุขภาพแล้วก็ร่างกายจิตใจแข็งแรงนะคะ ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็ตั้งมั่นในสตินะคะ คำแนะนำนะ ก็เรื่องเกี่ยวกับ เจ็บไข้ได้ป่วยมากกว่านะคะ ที่ต้องระวังนะ นอกนั้นก็ถือว่าใช้ได้นะ งานของคุณอาจจะหนักเหนื่อยบ้าง แต่ทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ ส่วนเงินของคุณก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเงินสุขภาพนะคะ ทุกอย่างก็ จะมีทางออกที่ดีนะคะ ขอให้เชื่อมั่นนะ เพราะว่าฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอนะคะ ขอให้คุณเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะ ในทุกๆคนนะคะ ขอให้สู้ๆนะคะ แล้วก็ขอให้คุณมีความหวังมีกำลังใจให้กับตัวเอง เป็นการดีที่สุดนะคะ ถ้าชื่นชอบถูกอกถูกใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอ หรือถ้าอยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอด Line ID เข้ามานะคะ แม่หมอก็ยินดีเสมอนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ